สวัสดีวันอังคาร มากินกาแฟ
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เส้นอย่างเดียว
มันไม่มีผัก ใส่ข้าวโพดเอง
เดี๋ยวอ่ะ
อยู่ตรงนี้แบบ
ป้าติ๋มไปไหนนะป้าแหม่ม ป้าติ๋มไปไหนล่ะป้าติ๋ม กาแฟมันฮ้อน รอให้มันเย็นก่อน ง่วงนอน มื้อนี้สองซองเลยกาแฟ สองซองเลยกาแฟ กาแฟสองซอง หลายคัก สองซองเต็มแก้ว <laughs> ตาค้าง ตาค้างแล้วว่ากาแฟสองซองมื้อนี้ เว้น เอาผ้ามาเช็ดด้วย
ปลามันรู้เพราะว่ามันสั่งมาหลายรอบแล้ว เพราะว่าน้องสาวมันชอบไปสั่งให้ ให้สั่งมาถามปลา หัวก็อาจจะรู้ก็ได้ หัวก็เก่ง
กินกาแฟจ้า กินกาแฟแล้วก็เฮ็ดงานคือเก่า เลิกงาน 2 ทุ่ม กาแฟสองซองแล้วมื้อนี้ เต็มแก้ว ทำงาน
ไก่ย่าง
กินกาแฟคือเก่า เฮ็ดก็เฮ็ดงาน รอให้มันเย็น คุยไปก็คุยไปเนาะ ให้กาแฟมันเย็น สู้ๆ เด้อทุกคน เดี๋ยวก็ผ่าน กว่าสิผ่านก็ต้องใช้ความอดทน อดทนอย่างสูงเลยล่ะ
เราทำเป็นเนี่ย เราเป็นนั่นแหละ นี่ทำเฉยเป็นนี่ 30 นะ บอกนี่นะ เอ ไม่ใส่นี่นี่เนี่ย นี่ก็เราใส่หมูพะโล้ก็อร่อย ที่เราทำตัวว่า
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามาช่วยสนับสนุนจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปจ้ะ จับมือย่างไปนำกัน คลิปบ้านๆ คลิปบ้านๆ บ่มีหยังหลาย อาจิไปซื้อของเหรอ สนุกไหมเมื่อคืนนี้ เสียงดังมากเลยดนตรี กระหึ่ม ก็ได้เวลาเฮ็ดงานแล้วจ้า เฮ็ดงานก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจ้า ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนคลิปบ้านๆ คลิปแบบธรรมดาธรรมดา ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน สู้ๆ คือเก่าล่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้จ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย